สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนเลยครับผม วันนี้เดินป่าครับผม เดินป่าครับ ตรวจพิกัดป่าครับผม เห็นไหมครับ ไม่ได้สบายอย่างที่ท่านคิดนะครับผม บอกแล้ว มันไม่ได้สบาย แต่ว่าใจมันชอบ เข้ามาครับ เข้ามา เข้ามาทักทายครับผม เข้ามาทักทาย เข้ามาก็ทักทายกันครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาครับผม ครับ เข้ามาก็ทักทายกันครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ วันนี้พาท่านออกพื้นที่ครับผม ออกพื้นที่ เดินป่า เดินดูป่านะครับ เป็นยังไงบ้าง ในป่าเรามีอะไรบ้าง ข้างนอกก็มีแดดอยู่นะครับผม นะครับ อันนี้ก็ไม้แดงครับผม อันนี้ไม้แดงก็สวยงามอยู่ นี่ ต้นนี้ก็สวยงามอยู่ บองช้างไปไหนเนาะ บองช้างเนาะ ที่ไหนเนาะ นี่ โอ้โห ผูกเปนอนแล้วนี่ ได้แล้วพื้นที่ พื้นที่ผูกเปนอนสบายเลยนะครับผม ได้แล้วพื้นที่ผม นี่ครับ หาทำเลผูกเปก่อน เอาได้อยู่ ได้อยู่ ผูกเปนอนตรงนี้แหละ วันนี้ นอนตรงไหน นอนตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แหละ ได้แล้ว ได้แล้วที่นอน ที่พักผ่อนเรา ที่ตั้งเต็นท์ ที่พักผ่อน โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขอบคุณครับผม ขอบคุณเข้ามาแล้ว กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณเพื่อนครับ ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ อ้าว ส่วนข้างบนก็เครื่องบินครับ บินสังเกตการณ์อยู่ครับ ข้างล่างก็เดินอยู่ครับผม กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ป่าครับ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ สวัสดีครับผม